เพจ เฟซบุ๊ก สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงออสโลประเทศนอร์เวย์โพสต์ข้อความระบุว่านางสาววิมลพัชระรักษาเกียรติเอกอัครราชทูตณกรุงออสโลได้รับเชิญจากสถานเอกอัครราชทูตนอร์เวย์ประจำประเทศไทยและสภาอุตสาหกรรมอาหารทะเลนอร์เวย์หรือ Norwegian Seafood Council ให้เข้าร่วมรับประทานอาหารค่ำกับนายออสเบียนวอริกเรอไทยผู้อำนวยการสำนักงานภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สภาอุตสาหกรรมอาหารทะเลนอร์เวย์และนางสาวอุรัสยาสเปอร์บันหรือยาย่านักแสดงสาวเชื้อสายไทยนอร์เวย์เนื่องจากอาหารญี่ปุ่นโดยเฉพาะซูชิและซาชิมิเป็นที่นิยมในประเทศไทยการบริโภคแซลมอนสดและฟยอร์ดเทราต์จึงมีปริมาณสูงอย่างไรก็ตามสภาอุตสาหกรรมอาหารนอร์เวย์ประสงค์จะส่งเสริมการนำอาหารทะเลจากนอร์เวย์ไปใช้ในการปรุงอาหารไทยโดยในระหว่างการเยือนคุณญาญ่าได้ร่วมประกอบอาหารไทยหลายเมนูกับเชฟชาวนอร์เวย์เจ้าของร้านอาหารปลาและอาหารโดยใช้วัตถุดิบหลักคืออาหารทะเลจากนอร์เวย์ด้วยปัจจุบันประเทศไทยนำเข้าอาหารทะเลจากนอร์เวย์มากเป็นอันดับหนึ่งของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเป็นอันดับสามของเอเชียรองจากจีนและเกาหลีใต้โดยในระหว่างเดือนมกราคมและเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอร์เวย์ส่งออกแซลมอนสดและฟยอร์ดเทราต์ไปยังประเทศไทยจำนวน แปดพันสามร้อยแปดสิบห้า ตันคิดเป็นมูลค่า สองจุดแปด พันล้านบาทนับเป็นปริมาณที่เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบสาม และเป็นมูลค่าที่เพิ่มขึ้นร้อยละ แปดสิบเอ็ด เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน